สำบายดีพี่น้อง ทีมงานเฮา จอขึ้น แหน่จอขึ้นแล้วพี่น้อง ติดสุคันพี่น้องเอ้ย รถทีมงานก็ได้ โอ้กำลังลงลัง
ไฟดับ แม่ย่าน แม่เป็นเป็นนั่น มองรถจอด รถรถมาส่งที่เจ้าอยู่นี่เนาะรถทุกคนไปจอดอยู่
เออประมาณยี่สิบโลครับว่า อันที่จอดไกลกว่านี้ประมาณก็ว่าไปตั้งพาไปทางบ้านแพงหลุดว่าไก่บักคัก ท่านเดียวเขารอไหม เขามาส่งหอดเปีย
ไอ้แน่ ทุกคนไม่ทาน
ผู้ลอยอาผู้ไปเห็นรถพญโกขี่มาน้ำหมูก็มีรถสาม
ไปจอดที่คุณก็ผู้เดียว
มีรถวันนี้รถบัสจอดอยู่ไส
รถบัสจอดอยู่วิไล
เพื่อนที่ไล่ค่ายทหาร
แหม
ประมาณสิบกว่าโล
วันนั้นมียี่ร้อยว่าสิไปเอาสูตรให้มึงติกอบ อันพอเห็นนั่นรถบัสจอดอยู่ข้างทางบ่เห็นแต่ดอกบ่เห็นรถหยังจักคัน วันนี้รถได้ได้รถหยังไปเอาละกอบ
รถเด็กน้อยเด็กน้อยนักเรียน
เออ ตรงน้ำรถรถยกมันกำลังกวดออก
และอีกหลายๆท่านนะครับ บอลมอเตอร์แลนด์ก็มา วันนี้หลายๆค่าย อย่างค่าย
ได้ไหมได้น้ำไหมครับแม่
ฮะ
ได้น้ำไหม
นะครับเก่งพัฒนาการยาง
ได้
ได้
วันนี้
กว่าจะมาถึง
ได้ครับ
มาทั้งเราว่างั้นครับนำรถมาทั้งเราเลยติดบ้าน
เด็กหน่อยกำลังเอาลงพ่อเด็กหน่อยเขากำลังลงลั่ง
ร้อน
ห่อนห่อน
เหนื่อยเหนื่อย ผู้ใหญ่ตายแดด
เออ
สวัสดีครับพ่อ
อ่า นี่หอดหมองนี่หอดแข่งรถ
ครับมอเตอร์ไซค์วิบาก
เออ ทั้งแข่งรถทั้งแข่งเรือ
มีครบมีระบบท่าอากาศยานมีลำน้ำมีภาคพื้นดิน
เออ
ครบผมกิจกรรมวันนี้ครับผม
ครบ
ครบครับผม
ครบทุก ทุกรสชาติวะ
ได้ครับผมทางน้ำก็แข่งเรือยาว
เออ พี่น้องมักเบิ้งอันใดกับไปเบิ้งอันนั้นมักหมอลำกับเบิ้งหมอลำละบาด
ได้ครับผม ทางอากาศก็มีบั้งไฟ
มักเบิ้งรถ เออมีฮอดบั้งไฟ
ครับผม
พ่อใหญ่แหลมสิบ่ได้นำไปเอาอยู่บั้งไฟ
เนี่ยครับผมที่ที่จุดอยู่ข้างหลังเราเนี่ยแหละครับ
เออ นี่บ่มองจุด
นะครับในวันนี้สนุกด้วยกันทำบุญนะครับ
นี่ฮอดหมองแข่งรถแม่ติ้งพาไปเบิ่ง
สำหรับนักแข่งนะครับวันนี้
แข่งรถวิบาก
เราไม่สงวนสิทธิ์สนามนะครับ ซ้อม ขับขี่เต็มลายได้เลยนะครับวันนี้ เราจัดทำเพื่อ ความสนุกสนานนะครับแล้วก็ขอฝากนะครับนักแข่งนะครับ วันนี้หนักนิดเบาหน่อย อภัยให้กันนะครับ
นี่ฮอด
เราอยู่ในกลุ่ม
แข่งรถไว้แม่ติ้งก็สิมาเบิ่ง
ในชมรม
เขาแข่งรถทีเดียว
ขอนแก่นแอนดูโรด้วยกันนะครับ แซงได้แซงแซงไม่ได้ก็ต้องรอ
โดนๆบ่ได้เบิ่งเนาะพี่น้อง
นะครับ ไม่เป็นไรโอกาสมันมีอยู่นะครับไงก็ฝากนักแข่งทุกท่านไปด้วยนะครับ ต่อไปก็ พบกับบักภาคผมนะครับพระเอก พระเอกในงาน นางเอกมารอแล้ว
นี่ฮอดแข่งรถวิบาก
สำหรับนักแข่งทุกท่านนะครับถ้าเดินทางมาถึงแล้วก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญมา
อยู่ทางคุณพ่อแล้วนางอยู่ทางรถทาง
รับใบสมัครนะครับจุดลงทะเบียนเราอยู่ด้าน
จ้า
ด้านหน้าเขตสตาร์ทนะครับ ไม่ว่ามีน้อยมีมากเราก็แข่งไม่ว่ามีมากมีน้อยเท่าไหร่เราก็จะขี่นะครับสำหรับงานวันนี้ เราตั้งเขากันมา ตั้งเวลากันไว้เป็นเดือนๆสำหรับงานนี้นะครับสำหรับงานแข่ง มอเตอร์ครอสไซเคิลครอส
มีหอดปักไฟ
สำหรับนักแข่งนะครับก็ต้องมาดูว่าท่านจะลงในรุ่นไหน ท่านจะลงทะเบียนลงสมัครในรุ่นไหนรุ่นไหนก็อีกสักครู่นะครับ
มีหอดรถเกี่ยวข้าว <laughs> พี่น้องพูนกำลังเกี่ยวข้าวคนกำลังเกี่ยวข้าว เฮ้ย สถานที่แข่งรถพี่น้อง จักสิเบิ่งหยังล่ะพี่น้อง สุดยอดเลย งานนี้ครบทุกรสชาติ
สำหรับงานวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ
งานนี้มีครบทุกรสชาติ
ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านดรสุทินคลังแสง ในงานในวันนี้รู้สึกว่า ท่านมีความพร้อมมากๆไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนนะครับ
ข้าว ไง เอามานั่งพี่ก็ได้ พ่อเราถามหาเจ้า
แต่สำหรับหน้าการแข่งขันก่อนหน้านี้ก็
ไปลาไปไหวบ่นอนลูกสาวข่อย
ท่านมอบให้ หลานชายหลานสาวท่านดูแลควบคุม
ลูกสาวจะมาย่ามเลยดิ
โอ้ยลูกสาวก็สิบายๆค่อยๆพุ่นแหล้วพ่อ
พี่แม่เฒ่านั่ง
เพราะว่า คอนเสิร์ตนางมือแลงพุ่นล่ะ โรงเรียนสิให้หมอลำลำก่อน เต้นคือสิบ่ได้คือสิสนุกเป่าน้ำกัน
เป็นลม <laughs> เป็นลมแท้ๆเดินเสือ
เลยสิให้อัน เลยสิเลยสิปล่อยหมอลำใส่แดดก่อน
สำหรับสาวๆไม่ว่าจะเป็นสาวหนึ่งสาวสองอยากดูมอเตอร์ไซค์วิบากก็เชิญด้านนี้ได้นะครับ
หมอลำใส่แดดก่อน ตะเวนตกดินจังสิอัน
จังสี่แดนเซอร์ คอนเสิร์ต
รอยยิ้มอันแสนสวยของท่าน
มันก็สิประมาณประมาณสี่ห้าโมงแลงพุ่นล่ะ อันนี้บ่ได้ดอกอุ้งอิงแหล่นี่ก็ยากแน่ตอน
เออนางบนลงรถแล้วเนาะก็บนลงรถแล้วเนาะ
เนาะวันตกบ่พ่อ
นางอยู่เทิงรถทนแล้ว
ว่าพระตกได้
เนาะพี่น้อง
ผู้กับนักแข่งร่างกายนะครับแล้วก็นักแข่งระดับ
เบิ่งคลิปตกที่บ้านแพง
เด้
ประเทศหรือนักแข่งระดับภาค
อายุบ้านแดงนี่
เอารถเครื่องปั้นติดตมใส่รถเครื่องปั้นหมดขึ้นติดติดที่นี่ว่าแม่นติ
อีสาน เดินทางมากันเยอะแยะ
มันอยู่ทาง
ซุ่ม
นั่นบ่
ลงไปได้หลุมติ
ทางหลังนั่นบ่อยากคิดว่า
อืม
ได้เลยนะครับ นักแข่งทุกท่านนะครับที่มาแล้วแต่งตัว
น่าจะแม่นอยู่หลังเนาะพ่อเนาะ
แต่งตัวของท่านให้
หลังรถ
บายมันแม่นเอาเอาหลีกทางกันห้อง
เซฟตี้ไทยแล้วก็ ลงซ้อมได้นะครับ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สัก
ขอบคุณเศรษฐีบ้านไผ่ เศรษฐีบ้านไผ่
งาน
พอ
เศรษฐี
นี้
เฒ่าไปเบิ่งซ้อมแล้ว
บ้านไผ่
งานนี้มีทุกรสชาติครบทุกรสชาติ
<laughs> ถึงน้ำถึงถึงทางบกถึงทางอากาศ
แล้วก็นักแข่งทุกท่าน
มื้อนี้
มีทุกรสชาติ
นะครับโดยเฉพาะ
ตุ่มกันหมดถึงทางอากาศพุ่นพุ่นพ่อใหญ่แหลมกำลังวิจัยอยู่บ่ล่ะ
เออ เออเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
บ่ได้นอนดอกพ่อใหญ่แหลมมื้อนี้
โอ้ยเราบ่นอนดอก
พุ่นน่ะนั่งล้างหูอย่างเดียวพุ่นน่ะ
บ่นอนบ่นอนมันสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง